การช่วยเหลือเต่าทะเลเบื้องต้นว่าถ้าเราไปเจอเต่าป่วยนะคะเราควรทำยังไงอันนี้นะคะคือน้องครอกแคกค่ะ สาเหตุที่น้องเขาชื่อน้องครอกแคกเพราะว่า <laughs> ด้วยความที่โมเดลเต่าเนี่ยค่ะเคยไปเป็นโมเดลที่อยู่ลอยน้ำมาก่อนเขาก็เลยมีน้ำขังอยู่ข้างในเมื่อเราเขย่าน้องจะมีเสียงน้ำดังครอกแคกครอกแคกอยู่ข้างในค่ะ ช่วยเขาก็คือย้ายเขาลงไปในถังค่ะให้อยู่บนผ้าเนาะแล้วก็มีผ้าชุบน้ำหมาดๆราดน้ำแค่พอหมาดคอยคลุม
การคลุมผ้าให้มีความเปียกความชุ่มชื้นเนี่ยเพื่อจะช่วยรักษาปอดเขาในกรณีที่เขาอยู่แห้ง
แล้วก็จะย้ายกะละมังนี้เข้าอยู่ในที่ร่มค่ะโทรเรียกเจ้าหน้าที่มารับนะคะระหว่างรอก็คือคอยดูแลเขาชุ่มชื้นเสมอแล้วก็อย่าไปเสียงดังหรือว่าพาเขาไปอยู่ในที่ที่มีแบบคนเยอะๆค่ะเขาจะได้ไม่ตื่นตกใจค่ะ ให้เราช่วยทำการห้ามเลือดปฐมพยาบาลเบื้องต้นเอาผ้าสะอาดมากดแผลไว้ค่ะให้เลือดหยุดถ้ากระดองแตกแนะนำว่าให้อยู่แห้งแน่ๆค่ะเพราะว่าป้องกันไม่ให้น้ำอะไรไหลซึมเข้าไปเราไม่รู้ว่ามันแตกแล้วมันลึกไปถึงตรงไหนค่ะแล้วก็เอาน้องเข้าไปอยู่ในที่ร่มแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นตลอดเวลาค่ะ ถ้าเกิดเขากลืนเบ็ดไปอ่ะเราจะหาตัวเบ็ดไม่เจอให้เราตัดสายออกมาสักฟุตหนึ่งก็ได้ค่ะเสร็จแล้วก็เอามาแปะเพื่อยึดไม่ให้เขาอ่ะกลืนเบ็ดลงไปมากกว่าเดิมแล้วตัวสายเบ็ดเนี่ยค่ะจะทำให้หมอตามหาตัวเบ็ดได้ง่าย
ยาวๆ ขอยาวๆ
ถ้าเราเจอเป็นซากนะคะหมอจะแนะนำว่าให้รบกวนย้ายซากเข้าไว้ที่ร่มค่ะเพราะว่าแดดนะคะมันจะทำให้ซากเน่าเร็วมากอาจจะบอกไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไรตายอย่างเงี้ยค่ะคือการช่วยเหลือเบื้องต้นอะไรพวกนี้ค่ะมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวสำหรับทุกคนค่ะบางทีเวลาเราไปเที่ยวทะเลเราก็อาจจะเป็นคนที่พบเจอและช่วยเหลือเขาได้ค่ะเพราะฉะนั้นความรู้เบื้องต้นนี้ก็อาจจะจำเป็นสำหรับทุกๆท่านค่ะ
ช่องทางติดต่อคือโทรหนึ่งสามหกสองครับหลังจากนั้นเขาจะโทรหาคุณหมอของทุกศูนย์ในทั่วประเทศเองครับผม อย่างที่เคยบอกครับว่าอยากให้ทุกคนช่วยกันลดใช้ขยะที่ไม่จำเป็นครับผมขอบคุณนะครับ